บทสาธยายธรรม เรื่อง มหาสกุลุทายิสูตร ตอนที่2รากฐานแห่งความเคารพที่แท้จริง ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสกะ ปริพาชกวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเข้าถึงซึ่งแก่นแท้แห่งคุณธรรมทุกท่าน จากการสาธยายธรรมในครั้งที่แล้ว เราได้รับฟังเรื่องราวที่สกุลุทายิปริพาชก ได้แสดงทัศนะของตนว่า เหตุผลที่เหล่าสาวกเคารพรักพระผู้มีพระภาคนั้น เป็นพระคุณธรรม5ประการ อันเกี่ยวเนื่องกับความมักน้อยสันโดษ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่มองจากเปลือกนอก ในวาระนี้การสนทนาธรรมได้ดำเนินมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด เมื่อพระบรมศาสดาจะทรงใช้พระปัญญาคุณอันล้ำเลิศ ค่อยๆหักล้างความเข้าใจผิดนั้น และทรงเปิดเผยถึงรากฐานที่แท้จริง แห่งความเคารพ ซึ่งเป็นคุณธรรมภายในอันลึกซึ้ง และเป็นแก่นสารของพระพุทธศาสนาโดยสิ้นเชิง ในวันนี้อาตมาภาพจะขอนำเนื้อหาในส่วนที่เป็นบทสรุปอันงดงามของมหาสกุลุทายิสูตรนี้ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เพื่อให้เราได้เข้าใจถึงคุณสมบัติที่แท้จริงของพระศาสดาผู้เป็นที่พึ่งอันเกษมของโลก เมื่อสกุลุทายิได้แสดงทัศนะ5ประการของตนจบลง พระผู้มีพระภาคไม่ได้ทรงเห็นด้วย แต่ทรงใช้วิธีการอันแยบคาย โดยการชี้ให้เห็นถึงความไม่สมเหตุสมผลในทัศนะนั้นอย่างเป็นขั้นตอน พระองค์ทรงไล่เลียงไปทีละข้อว่า ดูก่อนอุทายิ ถ้าสาวกทั้งหลายจะเคารพเราเพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย แต่ในหมู่สาวกของเรานั้น มีผู้ที่ฉันน้อยยิ่งกว่าเราเสียอีก คือฉันเพียงผลมะตูมหรือผลกระเบาเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว สาวกเหล่านั้นก็ย่อมจะไม่เคารพเราโดยทำข้อนี้เลยนะสิ จากนั้นพระองค์ทรงไล่เลียงต่อไปในทำนองเดียวกัน ถ้าจะเคารพเราเพราะความสันโดษในจีวร แต่สาวกของเราบางรูปนั้นเคร่งครัดยิ่งกว่า คือทรงแต่ผ้าบางสุกุลที่เก็บจากป่าช้าหรือกองขยะ ในขณะที่เราบางครั้งก็ใช้คหบดีจีวรที่เนื้อดีและประณีต ถ้าจะเคารพเราเพราะความสันโดษในบิณฑบาต แต่สาวกของเราบางรูปนั้นถือธุดงค์บิณฑบาตเป็นวัตรอย่างเคร่งครัด ในขณะที่เราบางครั้งก็รับนิมนต์ไปฉันภัตตาหารอันเลิศรส ถ้าจะเคารพเราเพราะความสันโดษในเสนาสนะ แต่สาวกของเราบางรูปนั้นอยู่โคนไม้หรือกลางแจ้งตลอด8 เดือน ในขณะที่เราบางครั้งก็อยู่ในเรือนยอดที่สะดวกสบาย และถ้าจะเคารพเราเพราะความเป็นผู้สงัด แต่สาวกของเราบางรูปนั้นอยู่ป่าชัดเป็นวัด ในขณะที่เราบางครั้งก็อยู่ท่ามกลางบริษัทสี่ที่เนืองแน่น ด้วยเหตุผลอันชัดเจนแจ่มแจ้งนี้ พระองค์จึงทรงสรุปว่า ธรรมะห้าประการที่ท่านกล่าวนั้น ยังไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้สาวกของเราเคารพเราเลย เมื่อทรงหักล้างความเห็นที่ผิดพลาดแล้ว พระองค์จึงได้ทรงแสดงธรรมะห้าประการอย่างอื่น อันเป็นเหตุผลที่แท้จริง ประการแรกคือ อธิศีล หรือศีลอันยิ่ง สาวกย่อมสรรเสริญว่า พระสมณโคดมเป็นผู้มีศีลประกอบด้วยศีลขันธ์อย่างยอดเยี่ยม ประการที่สองคือญาณทัศนะ หรือความรู้ความเห็นที่แท้จริง สาวกย่อมสรรเสริญว่า พระองค์เมื่อทรงรู้เองก็ตรัสว่ารู้ เมื่อทรงเห็นเองก็ตรัสว่าเห็น ทรงแสดงธรรมเพื่อความรู้ยิ่ง มีเหตุผลและมีความอัศจรรย์ ประการที่สามคือ อธิปัญญา หรือปัญญาอันยิ่ง สาวกย่อมสรรเสริญว่า พระองค์ทรงมีพระปัญญาเป็นเลิศ สามารถหยั่งรู้และข่มขี่วาทะของฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยเหตุผลอันสมบูรณ์ และพระองค์ไม่เคยหวังการพร่ำสอนจากสาวก มีแต่สาวกเท่านั้นที่หวังคำพร่ำสอนจากพระองค์ ประการที่สี่คือการแสดงอริยสัจสี่ สาวกผู้มีทุกข์ครอบงำอยู่ เมื่อเข้ามาทูลถามถึงหนทางดับทุกข์ พระองค์ก็ทรงสามารถพยากรณ์อริยสัจสี่ให้พวกเขาเกิดความเข้าใจและเบิกบานใจได้ และที่ห้าอันเป็นที่สุดคือ การบอกปฏิปทาอันนำไปสู่การบรรลุธรรม ซึ่งพระองค์ได้ทรงขยายความในข้อนี้อย่างละเอียดละออที่สุด ว่าปฏิปทาที่พระองค์ทรงสอนนั้นทำให้สาวกจำนวนมาก สามารถเจริญสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดวิโมกข์แปดอภิพายตนะแปดกสิณายตนะ10ฌานสี่และบรรลุอภิญญาหกประการ จนกระทั่งทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ในที่สุด พระองค์ทรงสรุปว่า ธรรมะห้าประการอันเป็นคุณธรรมภายในอันลึกซึ้งเหล่านี้ต่างหาก คือเหตุผลที่แท้จริง ที่ทำให้สาวกทั้งหลาย สักการะ เคารพ นับถือ บูชา และยอมอาศัยอยู่ในพระองค์ เมื่อสกุลุทายิปริพาชกได้ฟังพระธรรมเทศนาอันสมบูรณ์พร้อมเช่นนี้ ก็เกิดปีติยินดีและชื่นชมในพระภาสิทธินั้นเป็นอย่างยิ่ง รากฐานแห่งความเคารพที่แท้จริงนี้อาจเปรียบเสมือนความไว้ใจที่เรามีต่อแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เราไม่ได้เคารพแพทย์เพราะท่านใช้ชีวิตเรียบง่าย หรือสวมเสื้อกาวที่สมถะ แต่เราเคารพท่านเพราะศีลอันยิ่ง คือจรรยาบรรณแพทย์ที่เปี่ยมด้วยเมตตา ญาณทัศนะคือการวินิจฉัยโรคที่แม่นยำ ปัญญาอันยิ่ง คือความสามารถในการอธิบายโรคที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่าย การแสดงอริยสัจคือชี้ให้เห็นถึงตัวโรค สาเหตุ สภาวะที่หายจากโรค และหนทางรักษา และการบอกปฏิปทา คือการให้ยาและแผนการรักษาที่พิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริง หรืออาจเปรียบได้กับความศรัทธาที่เรามีต่อวิศวกรผู้สร้างตึกระฟ้า เราไม่ได้ศรัทธาเขาเพราะเขาแต่งตัวเรียบง่าย แต่เราศรัทธาในศีลคือความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ ญาณทัศนะคือความรู้จริงในหลักการออกแบบ ปัญญาอันยิ่ง คือความสามารถในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน การแสดงอริยสัจคือชี้ให้เห็นถึงปัญหาและแนวทางการแก้ไข และการบอกปฏิปทา คือการมอบพิมพ์เขียวและขั้นตอนการก่อสร้างที่นำไปสู่ความสำเร็จได้จริง ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปปรับใช้จากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้มีปัญญาในการประเมินคุณค่าของบุคคล โดยเฉพาะอย่างยิ่งครูบาอาจารย์ที่เราจะฝากตัวเป็นศิษย์ ขอให้เรามองให้ลึกซึ้งยิ่งกว่ารูปลักษณ์ภายนอก แต่จงพิจารณาถึงคุณธรรมภายในอันเป็นแก่นสาร คือศีล ปัญญา และความสามารถในการชี้แนะหนทางปฏิบัติที่นำไปสู่ผลลัพธ์ได้จริง และในขณะเดียวกัน ก็ขอให้เรานำธรรมะ5ประการนี้มาเป็นเป้าหมายในการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพราะนี่คือคุณสมบัติที่แท้จริง ที่จะทำให้เราเป็นบุคคลที่น่าเคารพนับถือ และเป็นที่พึ่งอันเกษมให้แก่ผู้อื่นได้อย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้